ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพิเศษนะ 50 บาท สวัสดีครับ ต๋องตะลอนแดกมาอีกแล้ว มาทำไม <laughs> วันนี้ ยางรั่ว เดี๋ยวรถไปปะยาง แล้วไปหาอะไรกินดีกว่า นะ ไปด้วยกัน ชีด โอ้มาเป็นตะขาบเลย เฮือ เรียบร้อยครับ ปะยางเรียบร้อย แต่ไม่มีเงินจ่าย <laughs> ลืมกดตังค์ แป๊บ ก็ปะยางเรียบร้อยนะฮะ ร้านที่มาปะก็ร้านไพศาลนะฮะ ร้านที่ผมซื้อรถนี่แหละ ก็มา service ที่นี่ตลอด ช่างบริการดีไม่มีปัญหานะครับ ก็ลองมาดูได้ มาถึงแล้วนะฮะ ร้านที่จะมากินวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานยาวครับ ลูกพี่ไล่มากิน ลูกพี่หมี บอกลูกพี่หมีไม่ว่างนะฮะ ให้น้องต๋องมากินก่อน แล้วค่อยไปรายงาน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มีอะไรกิน ถ่ายแม่ค้านี่แหละ <laughs>
ไม่ใช่
แล้วทำไมปิดไปนานเลยอ่ะ
ก็เนี่ยเขามาเช่าตรงนี้
ฮะ
ตอนนั้นก็เช่าร้านเจ๊บ้านย่า เขาก็เอาแถวนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ แล้วคราวนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว เราก็มาขายต่อ
เขามาเปิดบาร์ตรงนี้เขาไม่เอาตรงนี้เขาก็เลยมาขายต่อ
อ๋อ ก็คือคันไม้คันมือ ใช่ไหม คันไม้คันมือ โห นี่สมัยผมเป็นเด็กเลยเนี่ย ใช่ แต่ก่อนมันมีกังหันลม นี่ก็ยังมีอยู่นี่
ยังอยู่กังหันนั่นไง
นี่แหละ ก็เลยเพื่อนบอก
ผัดอะเหมือนเดิมอร่อยกว่าเดิมอีก
จำไม่ได้ รสชาติตอนเด็กจำไม่ได้ ตอนเด็ก ลิ้นจระเข้กินอะไรก็อร่อย ตอนเด็ก
ตอนนี้ก็ยังอร่อย
กี่ปีแล้วฮะเนี่ย พูดถึง อุ้ยสมัย
โอ้สมัยตั้งแต่น้องชายทำมาแต่ก่อน40-50 ปีแล้ว
ใช่ไหม แต่ของผมก็เกิดไม่ทันเนี่ย เขาจำได้ผมประถมต้นน่ะเห็นน่ะ ปั่นจักรยานผ่านอยู่ในตรงเนี้ย
เมื่อวานก็มีเด็กหนุ่มๆที่อยู่กันเขาเคยอยู่ตรงแถวโรงพักแถวๆเนี้ยแต่ก่อนก็ยังเป็นโรงพัก
ครับ
เขาบอกเขาก็มากินตั้งแต่ตอนเขายังเด็กๆที่ข้าม่เป็นสะพานเขามากิน
นี่ ใช ก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวย้อนความหลังกันแล้วนะครับตอนนี้
ย้อนยุค
มาแล้ว เป็ด ว้าว
นั่งริมทางเหรอ
ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพิเศษนะ50 บาท ได้น่องมาด้วย1น่อง น่าแดก ถ้าถ่าย มือเดียวกินไปแล้วจะแดกยังไงล่ะครับเนี่ยดูนะฮะ ความยากลำบากนี่ฮะมีตับ ของโปรดผมเลยเนี่ยเครื่องใน นะฮะเดี๋ยวปรุงนิดนึง เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน ที่จะปรุง รสอ่อนนะฮะ กินยาจีนนิดนึงผมจะใส่พริก นิดนึง แค่นี้แหละส่วนมากผมกินก๋วยเตี๋ยวผม ไม่ปรุงนะครับผมจะกิน รสธรรมชาติของที่เขาทำมา ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาก
Okay.
อย่าไปกินรสจัดครับไม่ดี แค่นี้ก็พอแล้วก็เรือนจำ คุก <laughs> อะไร เนี่ยครับมาคนเดียวมันก็ไม่มีคนตบมุกให้นะฮะ แห้งแล้งซะเหลือเกิน มานี่บรรยากาศ ดีมากนะฮะนั่งกินตรงนี้ เห็นไหมติดถนน มองไปทางซ้าย อ๋อ เป็นสวนลมนี่ลมเย็นมากโหบรรยากาศชิลจัด แดกก่อน กินครับกิน นี่ แดก อร่อยเครื่องใน
Okay.
เหี้ยร้อนใช่ไหม ตับครับ นี่ฮะ บรรยากาศร้านชิลมากตอนเช้า ผมน่าจะเป็นลูกค้าคนแรกนะฮะวันนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย ดูไงอะประมาณ สัก8 โมงกว่าเกือบ9 โมง ร้านเปิดกี่โมงวะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะพี่
3 โมงเช้าบ่าย 3จ้ะ
อ๋อ3 โมงเปิด3 โมงเช้าถึงบ่าย3 โมงเย็นนะฮะ ตอนนี้บ่าย3 โมงเช้า มากินคนแรก นั่นแหละ ก็ลองแวะมากินกันดูนะฮะ เป็นร้านเก่าแก่ ซึ่งใครอยู่ในเมืองในบุรีรัมย์ น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง เพราะเก่าแก่จริงสมัยผมนู่นแหละ ปั่นจักรยาน หาเล่นกงเล่นเกม <laughs> น่อง เปื่อยอ่ะ หอมยาจีน ไม่กัดไปไม่เหนียวเลยนะฮะ สูตรโบราณจริง น่าตุ๋นมาแต่สมัยโบราณนะ เปื่อยขนาดนี้ <laughs> นะครับผมกินรสอ่อนๆ ถ้าเราปรุงก๋วยเตี๋ยวเยอะเนี่ยมันจะ เละเลยรสชาติ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนใส่แม่งอย่างละ3ช้อน
No.
แล้วมันก็เมื่อยนะ กินไปแล้วก็ต้องมา จับโทรศัพท์ถ่าย เราต้องหาไม้เซลฟี่แล้ว คล่องคอ ไปแดกมาถนัดเดี๋ยวแดกก่อนแป๊บนึง พาม เรียบร้อยนะครับ ไม่มีเหลือนะฮะ หมาร้องไห้นะฮะ แดกขนาดนี้ เงินจ้ะ อุ้ยมีหมูสะเต๊ะด้วย ชุดละ50 บาท วันนี้ไม่ได้กินนะ <laughs> เดี๋ยวมากินวันหลัง นี่ครับ
วันหน้าวันหลังผ่านมาแล้ว
วันหน้าแหมแม่ค้าเล่นมุกซะอีก นี่มีหมูสะเต๊ะด้วย
น้ำด้วยไหมคะ
ไม่ครับ วันหยุดวันอาทิตย์
ยังเลยจ้ะยังไม่ได้
อ๋อเปิดทุกวันตอนนี้
จ้ะ
อ๋อช่วงนี้
เพิ่งเปิดยังไม่ได้คิดเลย
อ๋อช่วงนี้ก็เปิดทุกวัน อิ่มเรียบร้อยจ่ายตังค์
Okay.
เนี่ยผมมาอยู่บริเวณข้างร้านนะฮะ ก็บรรยากาศดีครับทำเลโคตรดีเลย กินเสร็จก็มาเดินย่อยกัน ร้านก็อยู่เนี่ยสะพานยาวครับหาง่ายๆ รสชาติอร่อย อร่อยเหมือนเดิม จะพูดเหมือนเดิมได้ไงก็แต่ก่อนก็จำรสชาติไม่ได้ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับ ชามเมื่อกี้50 บาท เดี๋ยวหาที่นั่ง ร้านเปิด 9 โมงถึงบ่าย 3 โมง ช่วงนี้ยังไม่มีวันปิดนะครับ ยังเปิดตลอด ยังนึกไม่ออก เมื่อกี้ถามคุณป้าแล้ว ยังเปิดทุกวันอยู่นะครับ ลองมาชิมกันดู เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ลงคลิปไปดูกัน 5 คน 10 คน โอ้โห
No.
งอน เนี่ยฮะ ใครเดินใครวิ่งก็ระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะเออครับ นะฮะ สายไฟ นี่อยากรู้ว่ามันต่ำขนาดไหนนะฮะ เนี่ยถึงหัวนะฮะ เดินมานี่อาจจะเออได้ แงกครับ เดี๋ยวไงเนี่ย ไฟช็อตตายห่าเปล่า สายทำไมมันร่วงมาอย่างนี้